สวัสดีนักเรียนที่น่ารักในคลาสรูมทุกท่านนะครับ ก็พี่ไม่นับคลิปแล้วกันนะว่าแต่ละคลิปเท่าไหร่แต่พี่จะลงพยายามลงอัพต่อๆมานะครับมาต่อเนื่องกันข้อนี้นะครับข้อนี้นะครับจะอยู่ที่เมื่อกี้ย้อนหน่อยๆนะมาซื้อคือนะช่วงโควิด -19 ไปหาซื้อมาซื้อคือที่มาถือหน่อยนะป้องกันมาซื้อคือจูเซโอนะขอซื้อมาซื้อคือหน่อยนะฮะขอมาซื้อคือหน่อยขอหน้ากากหน่อยนะครับอันนี้เป็นรูปข้อต่อไปนะครับเป็นรูปหมอนหมอนนะครับภาษาเกาหลีบอกว่าแพแก่นะฮะแพแก่แปลว่าหมอนนะครับแพแก่แปลว่าหมอนเอาทำไมเรียนบางครั้งผมก็เรียนที่แต่ที่แรกนะผมก็งงไม่รู้ว่าใครเป็นหรือเปล่านะทำไมต้องมาเรียนคำศัพท์พวกนี้พวกหมอนพวกตะกร้าพวกอะไรพวกนี้นะฮะบางคนงงไหมครับมันน่าจะไปเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับการทำงานไม่ใช่ครับอย่าเข้าใจผิดนะครับพี่จะบอกตรงนี้เลยว่าคำศัพท์เหล่านี้คุณจะได้ใช้เป็นประจำเพราะว่าให้คุณได้เรียนภาษาเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันคุยกับเจ้านายรู้เรื่องเผื่อเจ้านายถามว่าวันนี้ฝันดีไหมนอนดีไหมหลับสนิทไหมหรืออะไรกินข้าวหรือยังอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นคำทักทายเรื่องของงานนะเขาสั่งผ่านการหัวหน้ามาอีกทีนึงคือบางคนที่เขารู้เรื่องเขาก็จะมาอธิบายให้เราฟังนะอันไหนที่เรายังไม่รู้เรื่องแรกๆเนี่ยไปยังไม่รู้เรื่องเราก็อาจจะรับฟังจากเขาอันไหนเราพอจับใจความได้คำศัพท์ได้เป็นบางคำโอเคพอรู้เรื่องก็ไม่ได้ว่าแต่ที่แน่ๆหลักๆพื้นฐานพอไปถึงเขาต้องคุยรู้เรื่องบ้างเป็นบางคำนะฮะนั่นแหละถึงว่าคำศัพท์เหล่านี้มันมีความสำคัญทุกคำนะฮะเกี่ยวกับใช้ในชีวิตประจำวันแต่บางคนบอกว่าไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนเรียนจากตรงไหนเรียนยังไงดีนะครับแพแกแปลว่าหมอนนะครับออกนอกเรื่องอีกแล้วนะครับมาต่อกันที่เครื่องถ่ายเอกสารนี่ครับเครื่องถ่ายเอกสารเนี่ยบกซากีนะครับบกซากีบกซากีเพราะว่าเคซันกีเครื่องคิดเลขซอนพุงกีพัดลมนะครับซองโซกีเครื่องทำความสะอาดเพราะฉะนั้นบกซากีแปลว่าเครื่องถ่ายเอกสารเห็นไหมเรารู้คำศัพท์อื่นๆเราคำศัพท์ที่เราไม่รู้มันก็คือช้อยตัวเดียวที่เราเลือกได้นั่นก็คือเทคนิคมันมีเทคนิคหลายๆอันแล้วนะเขาเริ่มสับขาหลอกเราด้วยตัวหนังสืออักษรที่ใกล้เคียงมีอิมมีดาตามหลังนะครับรวมไปถึงนี่เลยแบบนี้เราก็พอรู้คำศัพท์ที่มันผ่านมาเขาสอบแต่ว่าก็ยังเอาออกมาวนอยู่นั่นแหละนะครับแล้วก็เอาคำพวกนั้นเนี่ยที่เราแปลได้มาสุดท้ายแล้วเราไม่รู้ว่าบกซากีนี่คืออะไรใช่ไหมเราก็สับหรือว่าใครรู้ก็คือไม่ได้ว่าถ้าใครไม่รู้เนี่ยโอเคบกซากีแน่นอนเพราะว่าคำอื่นมันไม่เกี่ยวข้องกับภาพใช่ไหมนะครับนี่เทคนิค <laughs> เพราะว่าเทคนิคการเดานะครับ อ่ะมาต่อเนื่องกันอันนี้ นะครับ รูปของ พวกซองจดหมาย ถุงกระดาษถุงผ้าอะไรก็ต่างๆมากมายพวกเนี้ย นะครับพวกนี้เขาเรียกถุงโดยรวมแล้วเขาเรียกว่าถุงอ่ะ ถุงหูหิ้วถุงอะไรพวกเนี้ย นะครับภาษาเกาหลีบอกว่าพุงทูนะครับพุงทูพุงทู ข้อ1นะครับพุงทู ในนี้ใครรู้จักคำศัพท์อื่นๆเพิ่มเติมเหมือนข้อเมื่อกี้ไหมผมจะพาวิเคราะห์ นะครับชีกับแปลว่ากระเป๋าตังค์ข้อ4นะอูพิโอแปลว่าสแตมนะครับชีจังเนี่ยแปลว่าตลาดนะครับนี่วิธีการง่ายๆถ้าเราได้คำศัพท์เราสามารถวิเคราะห์ข้ออื่นได้สบายเลยเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องรีบนะครับคำศัพท์เราค่อยเป็นค่อยไปชัวร์ชัวร์ที่สุดใครเรียนก่อนรู้ก่อนครับคำศัพท์แม่นก่อนแน่นก่อนนะครับ ต่อเนื่องกันเลยนะ อย่าว่าข้อสอบ เนี่ยมันเป็น EPS KLT นะครับอย่างที่บอกเนี่ย เห็นไฟล์ข้อสอบนะครับว่าเป็นEPS KLT เป็นรุ่นแรกๆเลยอ่ะเดี๋ยวนี้เป็น CBT แล้วนะฮะสอบเป็น CBT คือสอบผ่านคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนสอบกระดาษ KLT นะครับแต่ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมเพราะ ว่าจะสอบกระดาษสอบอะไรมันก็คือความหมายของมันก็คือใช้ รูปภาพแล้วก็คำศัพท์เหมือนกันแค่นั้นเองครับอย่าไปคิดอะไรมากเรายิ่งดูมากแนวเทคนิคการทำข้อสอบมากเราก็จะได้รู้ด้วยนะครับอันนี้เขาเรียกว่าหวีนะครับหวีภาษาเกาหลีเรียกว่า พิด พิดพิดสั้นๆเลยนะครับ พิดแปลว่าหวีนะครับ อ่ะเรามาเรียนรู้คำศัพท์อื่นโมจาแปลว่าหมวกคออุนแปลว่ากระจกนะครับ ชินอิบ ชินอิบตัวนี้ไม่รู้ นะครับแต่ว่าพิดแปลว่าหวีแน่นอน นะครับอันนี้ไม่เดาไม่เดา นะครับอันนี้ผิดแปลว่าหวี เดี๋ยวชินออฟก็รู้นะครับว่าแปลว่าอะไร อ่ะต่อไปนะครับเป็นรูปของ Apple Apple ภาษาเกาหลีว่าซากวานะครับซากวา นี่ข้อ1นะครับซากวาแอปเปิลนะครับ 딸기นี่เรารู้แล้วนะครับสตรอเบอรี่นะ 포도องุ่นนะครับ 수박แปลว่าแตงโมนะครับ ก็ค่อยๆไปแล้วกันนะจำเฉพาะคำตอบที่ถูกต้องนะครับ อันนี้ไฟฉายนะครับ ใช้ไฟฉาย ไฟฉายนะครับ ไฟฉายมือถือเนี่ยมือถือไฟฉายมือเนี่ย มือภาษาเกาหลีว่า ซน นะครับซนแปลว่ามือนะ ซนซอนดงแปลว่า ไฟฉายพวกมือถือนี่แหละไฟฉายแบบส่องแบบใช้มือจับอ่ะ เพราะอะไรเอ่ยอันนี้เคซันกีนะครับอันนี้ยอนซอนพุงกีพัดลมนะครับเคซันกีเครื่องคิดเลขใช่ไหม แล้วอันนี้เนี่ยฮยองกวางดงอันนี้ไม่ใช่เลยนะไปคนละฟากฝั่งนะครับ อันนี้ข้อ2นะครับถูกต้องนะ ต้องดูไปด้วยแล้วก็ประกอบไปด้วยนะครับ จะได้ชัดเจน สรุปแล้วข้อนี้ตอบข้อ2นะครับ ซนซอนดงนะครับ รูปนี้เป็นรูปอะไรเอ่ย เป็นรูปกะละมังกะละมังบ้านเขาจะเป็นลักษณะนี้ด้วยนะครับ ตรงกลางจะเป็นตรงหนูตรงนี้ข้างบนจะเป็นปากหน่อย นะครับ กะละมังเนี่ย ภาษาเกาหลีเรียกว่าอะไรเอ่ย กะละมังเมื่อกี้ขันผมจะเรียกว่า พากาจีนะ แต่ว่าในที่นี้ไม่มีเพราะว่าพากุนีเนี่ยแปลว่าตะกร้าใช่ไหมครับ ที่ผมรู้คำเดียวอุยจาเนี่ยแปลว่าเก้าอี้สองข้อนี้ไม่ใช่ พีเนนพงทู พีนิวพงทูคือถุงไวนิลครับไวนิลก็คือพีนิวก็คือไวนิลนะครับ พงทูก็คือถุงไวนิลไม่ใช่อ่ะนะฮะ เชียชุดแต่ตัวนี้จะใช่หรือเปล่านะฮะข้อ4 62ข้อ4ใช่ไหมขอดูเฉลยหน่อย62ข้อ4ไหม62ตอบข้อ4นะครับถูกต้อง นะครับมันแปลว่า กะละมังอ่ะกะละมังแบบสแตนเลสอ่ะ เชชุดแต่ เช ชุดแต่ยา นะครับเชชุดแต่ยา แปลว่ากะละมัง ต่อไปนะครับอันนี้รูปแตงโมนะครับแตงโมเนี่ยเขาเรียกว่า ซูบักนะครับซูบักแตงโมนะครับ โอเค โอเคนะซูบักแปลว่าแตงโมนะครับข้อนี้ตอบข้อ1นะครับสรุป ต่อเนื่องกันเลยนะครับ64นะครับ ตัวนี้เสื้อแขนยาวนะครับ เสื้อแขนยาว มันเป็นเสื้อแขนยาวตัวนี้ขออนุญาต ถ้าผมเดานะเป็นข้อ 4 เพราะว่าเนื่องจากอะไรครับ อันนี้ชีมาแปลว่ากระโปรงนะครับ อันนี้ยังมันถุงเท้านะครับ อันนี้พาจีแปลว่ากางเกงนะครับซือวอทอนะครับซือวอทอ มันน่าจะแปลว่าอะไรขอดูคำตอบนะครับ64 64ขอดูคำตอบผมตอบข้อ4นะครับ64ตอบข้อ4นะครับซือวอทอ มันเป็นเสื้อแขนยาวประมาณว่ามือสองอะฮะ มันเป็นเสื้อแขนยาวประมาณว่าเสื้อแขนยาวมือสองหรืออะไรเงี้ย ซือวอทอนะ สเวทอแบบสเวทอ สเวทอ โอเค โอเคเดี๋ยวเราค่อยมา เริ่มคลิปต่อไปนะฮะพี่ขอพักก่อนละกันเนาะ นะฮะจะเริ่ม